สบายดีพี่น้องปองปลายทุกคู่ทุกคน,กค,นคลิปนี้กับสิภามาเห็ดเจวบองใส่นางงัวเห็ดง่ายง่ายว่าแซบสามารถเก็บไ้ด้นบนเอามาเบิงเครื่องประกอบและวิธีเห็ดน้ำกันเลยนางงวัวทีซอยแล้ว ห้500าร้อยกรัมหมักเพ็ดแห่งประมาณสาวหาสามสิบหน่วยหัวข่าใบขี้หูดหัวผักบัวหัวผักทียม น้ำปลาเกลือป่นงงสูโรดน้ำตาลทรายก่อนอื่นแม่เอาหม้อใส่น้ำมันห้มันห้อนเนาะ เอาสามารถลองเบึงก็ได้ว่าอันมอห,อห้อนเลยบเอาไม่ทูก,ก็ได้ลองลองยำในมันห้อนได้ทีเฮ้ก็จะเอาหัวขาลงไปทอดก่อนขานะสามารถใส่ตามใจหมากเด้อทอดไปคนไปนำแนมมันจะออกสีอย่าเหลือง คือว่าได้ได้ที่แล้วเอากระตักไว้ก่อนแล้วามาถอดหัวกบัวหกเทียมตัวนี้ซอยบางๆ้อซอยสไลดบบางๆ ทอดเขากันเลยก็ได้หรือว่าพายบอยอยากอันทอดเอา <Wow. S 1> เอาไปขู่อาก็ได้เด้อค <Wow. S 1> นไปเรื่อยๆไอหัวบัวหกเทียมนะออกออกสีเหลืองๆนั่นถือว่าได้แล้วใส่ไฟกลางเด้อใส่ไฟ แล้วมากระตักไว้ก่อนหลังจากนั้นเขาจะมาทอดใบขี้หูดใบสีซอยก่อนกระดาเดอร์ใบขี้หูฮนะใส่ไฟกลางนันละ ไอใบมันกรอบเกบากะเพราะจะแปลนแทงมันก็นได้คนไปเรื่อยๆได้ย,ยังมันเ่านั้นเขาก็จะตักไปเลยมันใดที่นึ่งอะสุดท้ายเขาจะมาทอดหมากเพชนเินแห้ง คนไปเลยเ,ลยเน้อไฟอ่อนนะฮะหากลางอย่ามันใหมไฟไฟบอมักทอดก็จะขัวเอาก็ได้เลยมันแหงกอบแล้วก็จะตักไว้เลยหลังจากนั้นเราจะมาตำหัวขา ตำให้เหลกเด้อไผมีเครื่องบดก็จะบดออกก็ได้ค่ะตำเหล็กแล้วเราจะตักผักไว้ก่อนเด้อเด้วเราจะมาตำมันบัวพักบัวทอดพักเทียมทอดตำให้มันแหลก ตำเหล็กแล้วเขาจะผักไปก่อนเดอเขาจะมาตำใบขี้หูต่อเลยตำใบขี้หูก็จะบบเนีมันเกาะมันจะเหล็กไว้เหล็กแล้วก็จะผักว้ก่อนเนาะตักว้ก่อนสุดท้ายแล้วเขาก็จะมาตำ มักเผ็ดทอดมักเผ็ดทอดกับใช้ไม่เครื่องบดก็สามารถบดเอาเลยเด้อว,ว้าวำหำเล็กเอาตำเล็กแล้วเอาจะมาปรุงกันเลย ใส่หัวขานะตามด้วยบวกบัวกเกรีมที่ตำแหลกแล้วตามด้วยใบขี้หหดที่ตำแล้วมาตำให้เข้ากัน เมื่อตำเข่ากันดีแล้วเขาจะมาตำเอาหนังใส่เด้อหนังที่เขาซอยแล้วไฟหมักน้ำหมักบางกะซอยตามใจหมักสำรับคอยหมักซีตุยๆเดี๋ยดวยด้กินตนตำให้เขากันอีกเท่านึง มาปรุงรสน้ำกันเลยใส่เกลือหนึ่งบวงข่งเด้อะเร้าใส่ลายอย่ามันเค็มตามด้วยพงสุรดประมาณหนึ่งบวงกาแฟตามด้วยน้ำตาลทรายสามบวงแกง ใส่น้ำปลาสามบวงแกงแล้วต้มให้เข่ากันต้มไปเรื่อยๆเด้อสามารถปรุงรสตามใจมากเลย แต่ว่าสำหรับเจียวบองมันเห,ห็นเห็ดไงมันนัวสีแก่ๆได้ด้วเพราะว่าเวลาเฮาหนวดกับเขามันจึงพอดีเมื่อต่ำเขากันดีแล้วเขาจะมาขวอเอด้ว,วิธีนี้เป็นวิธีที่ว่าเก็บเจียวบองไว้กินโดนได้สามารถเอานำเติมเด้เติม ไผ่หมักจำกระใส่สีล,ลายๆเด้หรูอให้หมักพอดีจึจะกระใส่ประมาณครึ่งจอกใส่ไฟอ่อนด้วยหัวนี้คนไปเรื่อยๆ สำเร็จแล้วการเห็ดเจีวบองใส่หนังงวเห็ดง่ายๆแต่ว่าแซ่บลองไปเห็ดกินบ้างเด้อเห็ดกินก็ได้เห็ดขายกำไรงามใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพบกันใหม่คลิปหนะ้าบ๊ายบายอขอบใจ